เป็นตาหลอดบ่นั่นนะ ให้ช่วยบ่
บ่ต้องมายุ่ง มาหยัง
เราก็แค่มาขอโทษโต ที่มื้อนี้เราเฮ็ดให้เดือดร้อน เอ้า นี่ เราเอาเงินมาคืนโต เอาเงินไปซื้อยาให้ยายเด้อ
บ่ต้อง เราบ่อยากได้เงินจากโต ที่เราช่วยป้าคนนั้น เพราะว่าเราหลุโตนเลาซื่อซื่อ ส่วนโตเราบ่ได้คิดอิหยังเลย อยากถูกกระทืบก็แล้วแต่
ก็ได้ คนอุตส่าห์มีน้ำใจ บ่เอาก็แล้วแต่
หมดธุระก็กลับไปได้ละ แล้วบ่ต้องมานี่อีก
เอ่อ
ออกไป
เราว่า
ก็บอกว่าให้ออกไปไง
เราว่ามันสิไหม้แล้วเดะนั่นน่ะ
เฮ้ย
เอามานี่สิช่วย มา
บ่ต้อง
เอามาเถอะนะ
บอกว่าบ่ต้องมาไง
เบิ่งนี่
เป็นเหมือนดังบุพเพ ที่พาสองเรามาพบ เป็นเหมือนดังชะตาลิขิตเอาไว้ เพียงเจอกันครั้งแรก ยังติดตรึงฝังใน เป็นดังมนต์ที่คอยดลใจให้คิด
เอ่อ
ถึง
ซั้น เรากลับก่อนเด้อ
อ้อมกอดบ้านเกิดแห่งนี้ ที่พาเรามาพบเจอ บ้านเฮาอบอุ่นเสมอ พร้อมให้เธอมาอยู่ด้วยกัน